What doesn't kill you makes you stronger. Stand a little taller. Doesn't mean I'm lonely when I'm
ใครกันที่เป็นคน เอาเจ้าลูกแมวนี่ มาขวางทางเดินของเรา
ขออภัยจริงๆค่ะเป็นความผิดฉันเองค่ะ
ที่หลังระวังด้วย
ค่ะค่ะ
รู้หรือเปล่าว่าทำไม ไม่ว่าเราจะทำอะไร
สุดยอดสวย
ไม่ว่าจะเตะลูกแมว หรือจะเด็ดหูของพวกคุณออกมา
เฮ้ย
หรือต่อให้ฆ่าคน คนทั้งโลกก็จะให้อภัยเราอยู่ดี นั่นก็เพราะว่า ใช่ เพราะว่าเรางดงามยังไงล่ะ เรางดงามยังไงล่ะ
โอ้ยหมดเลยจ้า ขนาดนี้ยอมทุกอย่างแล้ว
พอสักทีเจ้าพวกบ้า